สบายดีเพื่อนๆทุกคนเนาะ สำหรับคนที่แบบว่า อยากกลับบ้านแล้วเดี๋ยวนี้บ่ฮู้สิซื้ออิหยังไปฝากพ่อแม่หรือว่า ฝากพี่น้องเนาะอยากเอาเครื่องฝากไปมื้อนี้ ทองศรีก็มีของดีๆมาแนะนำให้ทุกคน นี่เลย งาดำ งาดำสกัดเย็นเด้อทุกคนนี่เป็นยาที่ดีที่สุด บ่ฮ้องว่ายาก็ได้หรือว่ามันจะฮ้องว่าอาหารเสริมก็ได้ ตัวนี้จะช่วย ใน บำรุงในร่างกายของเราเนาะช่วยให้ คนที่ว่าเป็นพิการเป็นโรคทุกอย่างช่วยได้ทุกอย่างเลยยกเว้นจะช่วยให้คนตายคืนมาบ่ได้อ่าอันนี้ซื้อไปฝากพ่อแม่หรือว่าพี่น้องคนเฒ่าคนแก่เนาะเด็กน้อยก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีเนาะอ่า ต่อมาบัดนี้เบอร์ดีเอส เบอร์ดีเอสนี่โอ้ยขวัญใจของข้อยเลยตัวนี้นะข้อยกินทุกมื้อตัวนี้นะ กินแล้วหน้าใสเบิ่งแม่หน้าใสบ่นี่ หน้าใส ช่วยล้างสารพิษในร่างกายของเรา เปลี่ยนเลือดดำให้เป็นเลือดแดงเปลี่ยนเลือดเสียให้เป็นเลือดดี เวลากินเราจะมีอาการหน่อยนึงเด้อทุกคนบ่ต้องตกใจมันจะแบบวุบวุบวับวับคนกันสแตนอัพหน้ามืดหน่อยนึงเนาะบางคนแล้วแต่สารพิษในร่างกายของเราทุกคนทุกมื้อนี่ครับแต่สารพิษเข้าไปในร่างกายอย่างเดียวเรายังบ่ฮู้เลยวิธีสิล้างสารพิษออกจากร่างกายของเราเนาะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ทองศรีก็มีแบบของดีๆมานำเสนอให้ทุกคนเนาะอ่าได้ อยากแบ่งปันน่ะนะคือว่าข้อยกินแล้วมันดีเนาะข้อยก็เลยอยากมาแบ่งปันให้หมู่เพื่อนๆเนาะได้มีสุขภาพดีนำกันทุกมื้อนี้ทุกคนว่าสุขภาพ สำคัญบ่สำคัญแม่นบ่นี่แหละตัวนี้ช่วยได้แน่นอนสุดยอดยกโป้ให้เลย อันที่สองมาบัดนี้ สำหรับคนที่แบบว่า ฮักฮักหุ่นน่ะนะคนที่มักออกกำลังกายข้อยแนะนำให้เลยทานกาแฟตัวนี้เข้าไป นี่ ของแซ่บเป็ดๆนี่สุดยอดกาแฟตัวนี้ข้อยกินมาหนึ่งอาทิตย์ สามารถเฮ็ดให้หน้าท้องเจ้าบางได้เลยรับประกันนี่ ซองมันสิเป็นแบบนี้เนาะ นี่ อันนี้คือข้อยกินหมดแล้วมื้อหน้าสิมารีวิวให้เบิ่ง บางคนเว้าแต่ปากก็บ่เชื่อเนาะต้องไปเบิ่งตัวจริงเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่า ข้อยกินกาแฟนี่ในสองอาทิตย์ข้อยสิให้เจ้าเบิ่งหน้าท้องข้อย นี่บวมขึ้นแบบนี้เลยบางเลยสุดยอด อ้าวทุกคนถ้าสนใจก็ เข้ามาสอบถามหรือว่าอยากรู้เรื่องสินค้า ก็สอบถามได้เด้อ เดี๋ยวจะเมมเบอร์โทรไว้ด้านล่างเนาะ เดี๋ยวจะมีลิงก์เบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิกเข้าไปสอบถามได้ข้อย ยินดีจะ ให้ความ อิหยังวะ ให้ความ <laughs> เฮ้ยเว้าบ่ถูกว่ะเฮ้ย